ข่าวกับหนุ่มคนนี้นะครับอย่างหนุ่มกลัฟคณาวุฒินะที่ตอนนี้ผลงานแน่นมากคุณผู้ชมก่อนหน้านี้นะก็มีผลงานด้านการแสดงนะครับกับเรื่องนี้เลยดวงใจเทวพรหมนะครับกับตอนละออจันทร์นะครับที่หนุ่มกลัฟรับบทเป็นคุณภูนะประกบคู่กับสาวจีน่านะบอกเลยว่าเรื่องนี้ลาจอไปอย่างงดงามนะครับ
ครับ
ส่วนงานเพลงนะครับก่อนหน้านี้นะครับก็มีงาน featuring นะครับกับหนุ่มกวางหุ่งนะครับที่ปล่อยออกมาให้ฟังนะบอกเลยว่าเพลงก็น่าฟังเช่นกันนะครับล่าสุดไม่รอให้แบบว่าแฟนๆรอคอยนานนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนะครับมา spoil นะครับว่าเตรียม comeback นะครับกับงานเพลงซิงเกิลใหม่นะครับ With You ที่จะได้ชมกันนะครับในวันที่ 31 สิงหาคมนี้นะ
จ้ะ
แถมความพิเศษนะครับคือครั้งนี้เจ้าตัวไม่ได้มาแค่คนเดียวครับคุณผู้ชมเพราะในภาพโปสเตอร์นะครับนี่เลยมีการปรากฏเงาหนุ่มปริศนานะครับที่จะมาร่วม featuring ด้วยคุณผู้ชมนี่ดูเลยว่าเป็นใครดูกันให้ชัดๆนะเป็นเงาขนาดนี้นะเราก็รอลุ้นกันดีกว่าว่าจะเป็นใครนะครับแต่บอกเลยว่านะแฟนๆรอคอยนะครับ31 สิงหาคมนี้นะครับแจ้งเตือนนะปักหมุดรอเลยว่า31 สิงหาเรามีนัดนะครับกับซิงเกิลใหม่ของหนุ่มกลัฟนะกับ With You นะคุณผู้ชม เห็นว่าต้องเซอร์ไพรส์
อา
จะเป็นใครอ่ะได้ว่าเป็นใครมีใครแบบว่าหลุดมาบ้างไหม มีอย่างที่แบบว่าแฟนๆแบบว่าน่าจะเป็นคนนี้หรือเปล่าหรือจะเป็นหนุ่มคนนี้หรือเปล่าหรือว่า อ่ะยังไงต้องรอติดตามนะครับติดตามมาได้นะครับ31 สิงหาคมนี้ทาง YouTube นะครับกลัฟคณาวุฒินะบอกเลยว่าหนุ่มคนนี้ทำอะไรก็แฟนคลับคอย support นะครับให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะแล้วก็งานต่างประเทศก็มาแบบรัวๆนะแล้วก็เมื่อวานนี้อย่างที่บอกไปว่างานคอนของเทวพรหมก็ปังนะโชว์บอกว่าโอ้อลังการงานสร้างนะทั้งเพลงคู่กับสาวจีน่านะครับรวมไปถึงแบบว่าซีนที่แบบว่ามีแรปด้วยแรปก็คือเพลงปังมากคุณผู้ชมไฟลุกมากนะครับรวมไปถึงร้องเพลงกับมีมิ้นท์ลาลาวีแล้วก็ยดานะกับเพลงแน่นอกนั้นก็คือปังเกินต้านจริงๆนะครับทำอะไรก็ดีงามแฟนคลับก็ไปให้กำลังใจกรี๊ดกันสุดเสียงส่วนละครก็รอติดตามเพราะหนุ่มกลัฟว่ามีแน่นอนนะครับจะเป็นเรื่องอะไรแล้วก็เล่นกับใครก็รอติดตามกันได้มีข่าวอัปเดตนะครับก็ติดตามได้ที่ดาราเดลี่นะครับ
อืม อืม อืม
Okay.
ครับผม
หล่อจริงๆคุณผู้ชม หล่อเกินต้าน
เออ
เรียกว่าหล่อจนแบบว่าหยุดหล่อได้กี่โมง
อืม
อย่างนั้นเราติดตามผลงานกันได้นะครับอย่าลืมนะ31 สิงหาคมนี้ครับ
ครับ
Okay.